ดูหน้าดูเด้ออะไรเอ้ยหัวชักช้า
อ่ะค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห
เขาห่วงปะเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิก็พัก
อยู่ สงสัยไม่มีใครรับเลยมั้ง
เออถ้าเขาเป็นห่วงแล้วก็เออ โอป้าโอ้ จะรับไปเนี่ย
เขาตกใจ ขนุนนี่จะรีบไปไหนเนี่ยไม่ดูเลย
เอา พระบาท
นี่ไม่ค่อย
ด้านนี้นะ
เจอราณียัง
สวย
สวยเหรอ
สวยจริงๆเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
สวยเนี่ยเหมาะสมกับพระองค์เลยอ่ะ
งั้นเข้าไปเลย
สวยขั้นหนักเลยจะตาไม่มีเหล่าเต็งเลยจ้ะ
จริงเหรอ
สวย
แสดงว่าหมวย
หมวยหมวย ทั้งหมวยทั้งสวยเลยไม่รู้พูดยังไงแล้วสวยแม่มปะแล่มปะแล่มแบบ
หนึ่ง สอง
ไป
เฮ้ย
อะไร จะเข้าไปยังอ่ะ
ก่อนดิ
ทำไมไม่เข้าไปเลย
ตื่นเต้นอยู่ ที่นัดไว้นะซ้อมไปเลย
เอาพี่นัดไป
ไม่ต้องตามมาจ้ะ
ไม่ดังแน่เลย ทำได้จะรวยยาก
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ โอ้
ดีป้า
มาไปยังล่ะ
ขนุนนะ
แรง มันเดิม
ครับขอบคุณพี่เจี๊ยบขอบคุณฝนนะ
ขอบคุณครับ ทำไมไม่รวมมาเป็นพวงเดียวกันเลย อายเนี่ยอาย
ขนุนนะ
เข้าเลยนะ หนึ่งสองสามไป
แล้วสิวสาว เอา
ถวายบังคมพระยาค่ะ องค์กษัตริย์ศรีรัตนา บัดนี้กระหม่อมฉันอัศนัย มาเข้าเฝ้าแล้วพระยาค่ะ
โอ้โห สิวสา
เพคะ
ตมนะเขาล่ำลือนะไม่ดูนู้นดูนู้นดูนิ้วอย่างก็ลำเทียน โอ้โห
เจ้าพี่ดูใหม่สิไหมคะ
ดูอะไรฮะ
แขนสิ
แขนทำไม
อย่างกับลำอ้อยเชียว
เอาเลยลูกอัศนัยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะลูกนะ พ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระคุมารของเจ้าเขาไม่ชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณี ไหว้เสด็จพี่เขาสิลูก
ราณี
ด้วยความลืมตัวครับ ว่าตัวเองพิการครับ ลุกขึ้นยืนแล้วป้อเลยครับไอ้หนุนก็ไม่ได้ดูครับนั่งดัดนิ้วเป็นเพลง พระองค์พอนึกขึ้นได้ไอ้หนุนอยู่ไหนเนี่ยอ้าวพระโธ ปั๊บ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 โค้ด
ถนน โอ้โหไปตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วไม่บอก
เขายังไม่มา
ยังไม่ไป
พอดีจับได้กันครับ
ได้หรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรพี่ยะค่ะ พอดีว่าก็ฉันเดินทางมาไกล โอรสกษัตริย์ อัศนัย ไปแล้ว
ครับ
มายืนหัวใจ เต้น ที
เฮ้ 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 ฮะโอ้เฮ้ฮะ เฮ้ เฮ้
ร้อน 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 ร้อน
โอ้โห
เป็นอะไรไหมลูกอัศนัยคิดถึงเพคะเสด็จพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อยนิดหน่อยพี่ยาค่ะเสด็จแม่
พักผ่อนตามอัธยาศัย
พี่ยาค่ะ มองเห็น น้องราณี ช่างสวย ดี ไม่น้อย
ไอ้โดนพ่อไปหาพ่อเลยครับ
ไอ้บ้า ไอ้ผีทะเล ไอ้คนฉวยโอกาส
ทำกูซะได้นะ แม่มึงก็ไม่ทักกูเลย
พี่หนุน ไปจูบพ่อเขาได้ไงเรา
สวยก็สวย
ดูงามทะเลมแก้มเกศ ขนองแน่ งามนัก ดูเอวอง วงพัก ช่างน่ารัก เต็มร้อย ไม่มีรอย ที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย ลา ลาขึ้น
มีโอกาสปรากฏ มองเห็น ราช รส มาทำกระชดกระชอย ดูกิริยา ท่าที ทำลุกลี้ ลุกลน ให้รู้สึก
ชื่นใจ
นึกชะงน ทำเหมือนกับคนเป็นง่อย
ราณี
อะไรอะลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปคะ
ทำอะไรลูก
เสด็จพี่อัศนัย เป็นง่อยเพคะ
อัศนัยเป็นง่อย
จริงเหรอลูก
เป็นไปไม่ได้ อัศนัยลูกพ่อ
หนูยังคราชมาดแม่
ว่า
แต่สองแขน สองข้าง ทั้งนิ้วชี้ นิ้ว กลางทั้งนิ้วนางนิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองกอย